นี่นะคะ ลายสวยมากนะคะ เจ้าสาว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆในสวนนะคะ มีให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เลย แล้วก็จะมีต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะสบายนางฟ้านะคะ เวลาโตขึ้นสีเขาแจ่มนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ เขาจะกัดมาเรื่อยๆค่ะ เป็นไม้กัดสีนะคะนี่โทนออกชมพูวันนี้มีต้นลูกมาแบ่งด้วยต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะสบายนางฟ้า นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสบายนางฟ้านะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท สบายนางฟ้านี่เวลาโตกัดชมพูสวยนะคะ ไม้ชนิดนี้ ตอนเด็กๆก็จะกัดค่อยๆกัดมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ยักษ์กูเปลันนะคะ กระถางละหกสิบนะคะ เม็ดจุดเขาเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้เริ่มกัดสีแล้วค่ะ อันนี้ลายสือไทยนะคะ เม็ดเขาจะเป็นแบบนี้แต่เด็กเลยนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับลายสือไทยนะคะ นี่ค่ะ ลายทุกใบเลยนะคะ แก้วโกเมนนะคะ ไม้โทนแดง นี่อันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับแก้วโกเมนนี่ค่ะ สีสวยนี่ค่ะ สีสวยมากนะคะ อันนี้เป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพชรพันล้านนะคะ นี่ที่เพชรพันล้านเนี่ยตอนเด็กจะเป็นที่สีเขียวนะคะ ก็คือเขียวล้วนเลย พอโตก็ค่อยๆทยอยกัดมา จริงๆเขาจะกัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะ นี่อันนี้เพชรพันล้านค่ะ อันนี้เพชรพันล้านนะคะ ตอนเด็กๆจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ เพชรพันล้านที่โตกัดชมพูนะคะ ก็ต้นลูกเริ่มมีออกโตแล้วนะคะ ใครสนใจอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ เพชรพันล้านค่ะ นี่นะคะ หริพุนชัยนะคะ ไม้ใบยาวนะคะ นี่เวลาโตขึ้นก็จะมีสีเหลือบๆมาได้อีกนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ โทนจะออกน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแล้วก็สีเหลือบๆอันนี้มีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับหริพุนชัย นี่ค่ะอันนี้เมืองนครชุมนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีสวยค่ะ เป็นไม้ป้ายนะคะ เมืองนครชุม อาลีบูรพานะคะ ป้ายชมพูไซส์นี้จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ป้ายมาแล้วค่ะ อันนี้ป้ายตั้งแต่เด็กเลยนะคะ นาลีบูรพา อันนี้ปิ่นรัดนะคะ ปิ่นรัดต้นละแปดสิบบาท ปิ่นรัดเขาเวลาโตนี่จะกัดชมพูอีกนะคะ นางเกาสุริยานะคะนี่อันนี้เริ่มกัดชมพูละเลื่อมาแล้ว ต้นละสี่สิบบาทนะคะสำหรับนางเกาสุริยา เป็นไม้เก่าเหมือนกัน อันนี้กำลังสวยเลยค่ะ ภูพิงนะคะ นี่อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบเท่านั้นนะคะ ภูพิงนี่เขาเป็นไม้สีออกชมพูนะคะ แล้วก็ปลายเขียวอ่อนนะคะ นี่ค่ะ สีโดยรวมจะเป็นโทนหวานๆชมพูเลย นี่พออยู่รวมกันนะคะ สวยมาก นะคะ นี่คือผู้พิงนะคะ อันนี้นำโชคนะคะ ใบกลมค่ะ ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับนำโชคนี่เม็ดเขาจะถี่นะคะ เม็ดนี่มีทุกใบค่ะ นี่นะคะ บัวหิมะนะคะ บัวหิมะ ตอนนี้มีแบ่งทั้งบัวหิมะแล้วก็บัวสวรรค์เลยนะคะ อันนี้เป็นไม้ใบกลมเหมือนกันนะคะ ต้นละห้าสิบบาท อันนี้ชื่อบัวหิมะค่ะ อันนี้มีพี่ถามหากันเข้ามานะคะสำหรับทศกัณฐ์นะคะ ไม้กัดสีค่ะ อันนี้เริ่มกัดลายมาแล้วนะคะ ทศกัณฐ์ไซส์นี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ จะเห็นเริ่มเห็นลวดลายมาแล้ว แต่ว่ายังไม่เต็มนะคะ กัดได้อีกนะคะ อยู่ที่เจ็ดสิบค่ะ ทศกัณฐ์ตับรามเกียรติ์ค่ะ อันนี้สายพระเนตรนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ มีลูกติดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือได้สองต้นไปเลยในกระถางนะคะ สายพระเนตรเวลาโตนี่จะกัดแดงทั้งใบเลยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ อันนี้หลวงปู่อ่ำนะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ ต้นละหกสิบบาทนะคะ หลวงปู่อ่ำเป็นไม้ใบยาวนะคะ นี่แวะพามาชมเมืองพลวันนั้นที่หนูพามายังไม่กลางเต็มที่นะคะ ดูกลางเต็มที่ กัดเต็มใบสีแจ่มมากอันนี้คือสีจริงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เมืองพลนะคะ ไม้เก่าค่ะ ไม้ชนิดนี้ตอนเด็กๆสีจะออกเทาๆมืดๆหน่อยนะคะ แต่พอโตจะกัดสีชมพูนะคะ นี่อันนี้คือเมืองพลค่ะ ข้างๆก็จะเป็นบรรดาลูกไม้แล้วก็จะมียักษ์ปักหลันนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้อำนาจนะคะอำนาจ นี่สีตอนกัดเต็มค่ะ อันนี้ต้นแม่เขานะคะ ก็เขาจะกัดออกส้มๆแดงๆนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะหริพุนชัยนะคะ สวยมากแล้วใบยาวนะคะ นี่ให้ดูภาพรวมนะคะ นี่ค่ะม้าเฉียวนะคะ ม้าเฉียวเนี่ยเป็นไม้ที่เวลาแบบโตขึ้นนะคะ ใบสวยมากจริงๆเขาพิ้วมาแต่เด็กเลย แต่พอโตขึ้นนะคะ เขาก็จะเริ่มมีลวดลายขึ้นแบบนี้นะคะทำพุ่มทำกอสวยค่ะ ม้าเฉียวตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ ม้าเฉียว แล้วก็ถัดจากม้าเฉียวอันนี้จะเป็นอ๋อโฉมปานค่ะโฉมปานตอนนี้ก็มีสี่นิ้วแบ่งนะคะสี่นิ้วของโฉมปานนี่จะมีสองต้นในกระถางด้วยนะคะ ก็จะมีแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะคะโฉมปานไม้เก่าค่ะ ไม้ชนิดนี้เราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วนะคะ นี่นะคะ เขาจะมีความคล้ายสีปาดแต่สีปาดจะเป็นใบยาวแล้วก็กัด กัดสีนะคะ โฉมปานค่ะ ใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะ ต้นคู่เอาไปทำกอก็สวยนะคะ เพราะว่ามันมีสองต้นในสองกระถาง เอ้ยสองต้นในกระถางนะคะ คุ้มนะคะ เพราะว่าสองต้นในกระถางก็หกสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ โฉมปานค่ะ นี่อันนี้ก็กำลังฟูสวยเลยนะคะ อันนี้ภูพิงบรรดาจอมนะคะนี่ ยิ่งแก่ตัวยิ่งสีเข้มสวยนะคะแล้วก็อันนี้มันเล็กลงเพราะว่านี่กำลังจะออกดอกนะคะถ้าต้นไหนจะออกดอกใบเขาจะเล็กลงนะคะ นี่ค่ะภูพิงนะคะสีแจ่มมากนะคะยิ่งโตเขายิ่งแจ่มแล้วก็ใบหนานะคะเนี่ยสวยเลย นี่ค่ะนี่เป็นขวัญดาวนะคะขวัญดาวนี่เวลากัดนะคะอันนี้คือกัดเต็มที่เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะมีเม็ดด้วยแล้วกัดพื้นสีด้วยนะคะ นี่ค่ะขวัญดาวนะคะตอนนี้ก็มีต้นลูกแบ่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นบางใหญ่นะคะต้นละแปดสิบบาทนะคะก็จะเป็นไม้อ่าเขาเรียกไม้สีนะคะคือเขาจะกัดเม็ดด้วยกัดสีด้วยนะคะนี่ค่ะอันนี้คือกัญญาวัชระนะคะใครสนใจอันนี้เป็นไม้ป้ายค่ะป้ายชมพูสวยๆเลยต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกัญญาวัชระองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสีเขาจะเป็นแบบนี้เลยแดงๆเปิดๆนะคะ นี่ค่ะเตือนตาเตือนใจนะคะนี่อันนี้ตะวันชิงภพนะคะขวามือ นะคะแล้วก็ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นลูกไม้ตรงก๊อกน้ำนะคะอยู่ตลอดนะคะทนมากนะคะไม้ชนิดนี้อันนี้หนูยังไม่ได้เปลี่ยนดินให้เขาเลยนะคะเนี่ย หล่อน้ำไว้ตลอดเลยนะคะพยายามอย่าให้น้ำแห้งต้นนี้น้ำไม่แห้งเพราะว่ามันอยู่ตรงก๊อกน้ำพอดีเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ของหนูเองนะคะออกม่วงอมชมพูแบบนี้นะคะ นี่อันนี้จะมีสี่นิ้วแบ่งห้าสิบบาทนะคะสีสวยแล้วก็ใบใหญ่นะคะ นี่ พลายชมพูนะคะต้นละห้าสิบบาทอันนี้ก็จะเป็นไม้โทนเข้มๆนะคะอันนี้หยาดฝนนะคะใครสะสมบอนเก่านะคะอันนี้เป็นหยาดฝนใบยาวด้วยนะคะที่ต้นแม่เขานี่ยาวได้มากกว่าหนึ่งซองอีกนะคะยาวมากนะคะยิ่งโตอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบค่ะหยาดฝนนะคะ สุดอลังการนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสุดอลังการนี่ค่ะ ก็มีแบ่งไซส์หนึ่งร้อยแล้วนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะสุดอลังการเป็นไม้ใบใหญ่ค่ะนี่จะเป็นเพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้มนี่ค่ะไม้ใบไทยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรคุ้มอันนี้เป็นไซส์สี่นิ้วต้นโตๆเลยนะคะนี่ค่ะ ไซส์สี่นิ้วคือไซส์กระถางนะคะเขายังอยู่กระถางเล็กอยู่เลยแต่ต้นโตมากนะคะอันนี้อันนี้จะเป็นเทพอัศรานะคะกาบป้ายนะคะเป็นไม้ rare item รุ่นรุ่นเดียวกับชายชนนั่นเองนะคะอันนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะเทพอัศราค่ะ อันนี้ปีกกินรีนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะปีกกินรีจะเป็นโทนออกสีแดงนะคะ นี่สวยมากนะคะ ปีกินรีนี่เป็นลักษณะใบเฉพาะตัวด้วยนะคะ เทพอัสดงนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ เทพอัสดงจะออกโทนเขียวดำนะคะก้านดำนะคะอันนี้สีเทพารักษ์นะคะ ไม้เก่าค่ะอันนี้ สีเทพารักษ์ดูให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาท พื้นจะออกเข้มๆเลย เม็ดชมพูนะคะนี่อันนี้มานางพิมพ์นะคะ ต้นละหกสิบนะคะ มานางพิมพ์ก็เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ อันนี้ก็ไม้โทนเข้มนะคะ เจ้าจอมนะคะ นี่ใครเก็บสะสมตับโทนเข้มนะคะ ไม้ชนิดนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ เจ้าจอม นี่ค่ะ อันนี้เจ้าสาวนะคะ ต้นละเก้าสิบบาท เจ้าสาวนี่ใบแข็งนะคะ ก็เหมือนต้นแม่ที่หนูให้ชมไปนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะอันนี้ เจ้าสาวค่ะ อันนี้จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ ไม้ป้ายค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ องค์หญิงทอฝัน ไก่มงคลนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยนะคะ ไก่นี้จะออกหน้ามาแต่เด็กเลยนะคะ กัดเร็วนะคะ นี่ค่ะ พาเดินชมนะคะอันนี้กูเปลันนะคะ ยักษ์กูเปลัน แล้วก็นางกิรินีนะคะ นางกิรินีก็จะเป็นตับนางสงกรานต์นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นมหาชัยนะคะ มหาชัยป้ายสวยๆเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ มหาชัยนะคะ ตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าเขาป้ายจะป้ายมาแต่เด็กเลยนะคะ มหาชัยอันนั้นใบเล็กลงเพราะว่านี่ค่ะกำลังออกดอกนะคะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ถ้าได้ผสมเนี่ยจะผสมประมาณอีกประมาณ สองสาม วันถึงจะผสมได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบอดินเดชานะคะนี่มันจะออกมีความแบบเหลืองๆอมเหลืองเส้นใบด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ไม้เหลืองนะคะ เป็นไม้ออกโทนไม้สีส้มนะคะ ส้มๆแดงๆแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้คือโตเต็มวัยของเขานะคะ บดินเดชาเป็นไม้เก่านะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่งสีนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สีสวยมาก อันนี้เรียงอยู่ข้างกำแพงแถวเดียวนะคะ หล่อน้ำในกาละมังทุกอันเลยนะคะ ยาวไปนู่นเลย อันนี้เพชรมณีนะคะ เพชรมณีเนี่ยค่ะ ตอนกัดเต็มนะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นสีเขียวนะคะ จะเขียวกว่านี้นะคะ คือไม่มีสีชมพูขึ้นมาเลยนะคะ คือเขามาจากเขียวล้วนนะคะ นี่อันนี้คือเพชรมณีนะคะ ใบแข็งค่ะทนนะคะ อันนี้ก็จะมีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่อ่าเจ็ดสิบบาทนะคะ เพชรมณี อันนี้เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้คืออ่าสาวเมืองสิงห์นะคะ จะกัดชมพูนะคะ ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ เวลาโตกัดสวยมากนะคะ ตระกูลตับสาวนะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะ สาวเมืองสิงห์นะคะ อันนี้เมืองใหม่นะคะ ใบกลมค่ะ สวยมากนี่ตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งห้าสิบบาทนะคะสำหรับเมืองใหม่ อันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะคะยิ่งโตเขาจะยิ่งกัดสีสวยนะคะอันนี้หลวงปู่อำนะคะนี่อันนี้คือสีตอนโตเขาค่ะเขาก็จะมีชมพูขาวเขียวเปิดกันอยู่ในพื้นใบเลยนะคะเป็นทรงใบยาวนะคะตอนนี้ก็มีสี่นิ้วต้นละหกสิบค่ะหลวงปู่อำอันนี้เจ้าพระรักดิษราชนะคะเจ้าพระรักดิษราช อันนี้จะเป็นบ่อเงินนะคะบ่อเงินให้ไปกระถางละห้าสิบนะคะเป็นออกโทนขาวนะคะสำหรับบ่อเงินบัวแก้วนะคะอันนี้เป็นใบกลมนะคะให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะบัวแก้วเริ่มเปิดด่างมาแล้วนะคะเป็นโทนชมพูค่ะบดินเดชานะคะอันนี้ไม้เก่านะคะโทนจะออกส้มๆนะคะแล้วก็เขาจะมีหัวใบเปิดๆค่ะนี่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะมีชื่อว่าบดินเดชาค่ะอันนี้คุ้มทรัพย์นะคะสีโทนออกส้มๆแดงๆไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับคุ้มทรัพย์ค่ะอันนี้มณีล้อมเพชรนะคะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเขาจะเป็นไม้ด่างชมพูนะคะนี่ค่ะ อันนี้น้ำเมืองนนท์นะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะน้ำเมืองนนท์เป็นไม้ด่างนะคะเปิดด่างชมพูมาแล้วค่ะ อันนี้ไม้กระดูกนะคะเส้นใบจะเข้มซับราชานะคะซับราชาให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะซับราชาค่ะอันนี้หมอยอดเดชนะคะต้นละแปดสิบบาทเขาจะเป็นออกชมพูนะคะเป็นไม้กัดสีตระกูลตับหมอค่ะอันนี้ใบแข็งนะคะหมอยอดเดชค่ะอันนี้ไม้เก่าค่ะชื่อว่าโฉมปานนะคะให้แบบแพ็คคู่ไปเลยนะคะหนึ่งกระถางจะได้ไปสองต้นนะคะสำหรับโฉมปานให้ไปอยู่ที่หกสิบบาทเท่านั้นค่ะโฉมปานนะคะทรงใบเหมือนหยดน้ำนะคะแล้วก็จะมีจุดแดงๆขึ้นมาค่ะทำกอสวยด้วยนะคะอันนี้เนี่ยค่ะอันนี้อาทิตย์อุทัยนะคะสวยมากนี่ กัดสีกันมาแล้วนะคะอาทิตย์อุทัยจะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้ นี่ค่ะไม้กัดสีชมพูอีกอีกชนิดหนึ่งนะคะชื่อว่าเพชรมณีนะคะเพชรมณีอันนี้ก็เริ่มกัดมาบ้างแล้วกัดชมพูได้ทั้งใบเหมือนกันอันนี้อยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทชื่อว่าเพชรมณีค่ะนารีสยามนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ เก้าสิบบาทนะคะนารีสยามเป็นไม้กาบนะคะมีแข้งด้วยนะคะอันนี้ พระยาพันวังนะคะต้นละห้าสิบนะคะเขาก็เริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะพระยาพันวังนี่ก็จะเป็นตระกูลไม้เก่านะคะนี่ค่ะก็จะเป็นอาที่เราได้ยินประจำนี่จะเป็นพญาพันวังคู่กับไก่ทองนั่นเองนะคะไก่ทองประเสริฐนะคะอันนี้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะไก่ทองประเสริฐนี่ค่ะ ราหูอมจันทร์นะคะอันนี้เป็นไม้โทนเข้มค่ะแล้วก็จะกัดเม็ดสีขาวๆนะคะให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะราหูอมจันทร์เวลาโตใบใหญ่แล้วก็ใบสว่างขึ้นมานะคะพอขึ้นเม็ดตะวันชิงภพนะคะอันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับตะวันชิงภพนี่เขาเป็นไม้โทนเข้มนะคะหูใบชิดกันเลยนะคะแบบนี้ค่ะอันนี้กาคาบพริกนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะกาคาบพริกป้ายสวยๆเลยนะคะ หมอปริญญานะคะไม้ป้ายค่ะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะหมอปริญญานี่ค่ะอันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะแบบด่างนะคะได้ฟอร์มต้นคู่ด้วยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเจ้าจักรพรรดิค่ะอันนี้เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทก็จะเป็นไม้เหลืองนะคะแล้วก็จะมีสีเขาเรียกแซมเปอะๆขึ้นมาด้วยนะคะอันนี้นางสวาหะนะคะกำลังกัดสวยเลยกัดออกม่วงอมชมพูนะคะเป็นแม่หนุมานนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบบาทนะคะนางสวาหะเป็นไม้กัดสีค่ะกัดได้ทั้งใบเลยอันนี้ปีกหงนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทลายแดงก็กัดมาแล้วนะคะอันนี้เขาเป็นไม้กัดสีค่ะทรงสวยมาก นพเก้านะคะนพเก้าอันนี้เป็นนพเก้าป้ายนะคะป้ายสวยๆเลยนพเก้านี่ใบจะผิวๆด้วยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะนพเก้านะคะสีสวยมากนะคะแต่ละใบป้ายไม่เหมือนกันนะคะได้ลุ้นทุกใบเลยอันนี้ซับพูนผลนะคะต้นนี้ขออยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะซับพูนผลเป็นไม้ด่างนะคะสาวนครหลวงนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสาวนครหลวงสีเขาจะออกหวานๆแล้วก็เส้นใบชัดนะคะอันนี้หมอจินดาค่ะอันนี้จะเป็นหมอโทนชมพูนะคะเวลากัด นี่ใบเหมือนรูปหัวใจเลยนะคะหูชิดอันนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบบาทค่ะสำหรับหมอจินดาอันนี้จะเป็นบัวสวรรค์นะคะบัวสวรรค์ ป้ายสวยๆเลยอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้ใบกลมฟอร์มเตี้ยนะคะไก่รัศมีนะคะนี่ตอนนี้มีไซส์เล็กสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับไก่รัศมี เหลืองทุ่งรัตนานะคะทุ่งรัตนาเป็นพื้นเหลืองเม็ดแดงนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะอันนี้ม้าเฉียวนะคะม้าเฉียวใบผิวแต่เด็กเลยนะคะใบเขาจะเป็นผิวๆขึ้นๆแบบนี้นะคะให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะม้าเฉียวเป็นไม้เก่านะคะอันนี้ อันนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์ป้ายมาแล้วค่ะให้ไปอยู่ที่เก้าสิบนะคะไซส์นี้เทพเทวฤทธิ์เป็นไม้เก่าป้ายนะคะอันนี้งามวงวานนะคะต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะงามวงวานนี่เป็นไม้ใบใหญ่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรามสูรนะคะนี่เริ่มกัดลายมาแล้วนะคะใบยาวค่ะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะ รามสูรเวลากัดเต็มนี่สวยมากนะคะ ลายเขาจะพื้นแดงแล้วก็ออกลายๆอีกนะคะอันนี้อันนี้จะเป็นสีเลิกงามนะคะ ตอนเด็กๆเขาจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ จะยังไม่กัดแดงนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีเลิกงามค่ะ พรสวรรค์นะคะ พรสวรรค์อันนี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาท เป็นไม้สีชมพูสดนะคะนี่ค่ะ ทรงใบสวยมากนะคะต้นละหนึ่งร้อยค่ะ ฉัตรทินกรนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นไม้ใบกลมแป้นนะคะ เวลาโตก็จะเริ่มเปิดด่างมาเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เริ่มเปิดมานิดหน่อยแล้วนะคะ ชื่อว่าฉัตรทินกรค่ะ เขื่อนสิริกิติ์นะคะ อันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะ เป็นเขื่อนข้างในชมพูค่ะตัวนี้นี่ค่ะ ไก่เศรษฐีนะคะ อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทหน้าเขากัดมาแล้วด้วยนะคะ ไก่เศรษฐีค่ะ นี่สีพื้นเขาจะเป็นเขียวอ่อนแล้วก็กัดสีมานะคะ เมืองใหม่นะคะ อันนี้เป็นเมืองใหม่ใบกลมนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ ตอนนี้เริ่มมีจำนวนแบ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าล้านช้างนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาท เจ้าล้านช้างเขาก็จะป้ายมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นไม้เก่าค่ะ เจ้าล้านช้าง อันนี้จะเป็นหางหงด่างนะคะ หางหงนี่จะเป็นแบบด่างแล้วก็มีหางหงโบราณนะคะ คนละชนิดกัน อันนี้จะเป็นแบบด่างนะคะ จะอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ โตใบยาวสวยด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้หลวงราชเสน่หานะคะ ต้นละสี่สิบนะคะ หลวงราชเสน่หาจะเป็นไม้โทนออกชมพูนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นม่วงมหาการนะคะ ต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับม่วงมหาการเป็นไม้ที่เม็ดแจ่มพื้นเข้มนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดรอสุนทรภู่อยู่นะคะ เริ่มมีออกแล้วนะคะ สุนทรภู่จะอยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ไม้ใบแข็งค่ะ อันนี้ทนมากนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหน สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ ท่านใดที่สั่งไม่เป็นหรือยังไม่เคยสั่งก็โทรหาหนูโดยตรงได้นะคะ สอบถามกันก่อนได้ค่ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ทั้งโอนและปลายทางก็ค่าส่งเท่ากันเลย สามสิบบาทนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปหนูมีลงทุกวันเลย แวะเข้ามาชมบอนสีสวยๆก่อนได้ค่ะ โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สนใจต้นไหนจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ